คุณเชื่อไหม ว่าแสงไฟของประภาคารบางแห่ง ไม่ได้มีไว้เพื่อนำทางเท่านั้น แต่ยังส่องให้ผู้จากไป กลับมามองโลกอีกครั้ง ที่เมืองแฟร์ฟิลด์ รัฐคอนเนคติคัต มีประภาคารแห่งหนึ่ง ชื่อว่าเพนฟิลด์รีฟ มันมีชื่อเสียงในฐานะเสาหลักกลางทะเล แต่สิ่งที่ทำให้มันเป็นที่กล่าวขาน กลับไม่ใช่เพียงแค่แสงไฟ อดีตผู้ดูแลประภาคาร ไมเคิลสแกนแลน เสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ระหว่างพายเรือกลับเข้าไปยังประภาคารกลางพายุ แต่หลังจากเขาตาย ผู้คนยังคงเห็นเงาของชายคนหนึ่ง ยืนอยู่บนดาดฟ้าส่องไฟไปยังท้องทะเล หนึ่งในเรื่องที่เลื่องลือที่สุดเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ทอมเจนนิงส์ ชาวประมงผู้ติดพายุ เล่าว่า เขารอดมาได้เพราะมีใครบางคนบนประภาคารช่วยนำทาง แต่เมื่อตรวจสอบภายหลัง กลับพบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดประจำการที่นั่นมาเป็นปีแล้ว นอกจากนี้ยังมีกลุ่มวัยรุ่นที่ได้ยินเสียงฝีเท้าปีนขึ้นประภาคาร และแสงวาบจากห้องคอมไฟ แต่เมื่อเข้าไปดู กลับพบว่าอาคารว่างเปล่า เหลือเพียงความหนาว และเสียงกระซิบเบาๆที่ดังตามลม จากวันนั้นมา นักท่องเที่ยวหลายคนที่ลองเข้าใกล้เพนฟิลด์รีฟ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หากไปที่นั่น อุปกรณ์ไฟฟ้าจะเกิดขัดข้องโดยไม่มีสาเหตุ มีเสียงกระซิบคล้ายคนพูดผ่านลมทะเล ดังแว่วอยู่ข้างหู และบางครั้ง มีเสียงเคาะเบาๆจากประตูห้องไฟด้านบน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย หลายคนเชื่อว่า วิญญาณของไมเคิลสแกนแลนยังคงอยู่ที่นั่น เฝ้ามอง เฝ้ารักษา และบางทีก็พยายามติดต่อกลับมายังโลกของเรา ประภาคารเพนฟิลด์รีฟยังคงตั้งตระหง่านท่ามกลางทะเล พร้อมกับเรื่องราวลึกลับ เสียงแปลกๆ และแสงไฟที่อาจมาจากใครบางคนที่ยังไม่ยอมจากไป
เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังจบแล้วฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ